FM18
ครับ
ไปไงมาไงถึงวางเครื่อง 6UZ นะพี่
โอ้โห
ภายในชอบมากเลยพี่ คือแบบเดิมๆอะพี่
อ๋อ
รถอ้อยเมื่อก่อนนี่ช่วงที่ว่าพีคๆกันเนี่ยพี่ ใส่กันประมาณกี่เมตรได้ความสูงเนี่ย สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ต่อจากคลิปเจ้าคันแดง อดีตเฉินลงนะครับ เดี๋ยว จะพามาดูเจ้า FM18 คันนี้ไร่อ้อยสุขสมคิดอ่ะมาพบกับเจ้าของดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นขอเข้าชื่อไร่อ้อยก่อน
อ่า
สุขสมคิดมาจากอะไรพี่
อันเนี้ยคือพ่อชื่อทองสุข
ต้นกำเนิด
ก็ตัดมาตัวนะสุขแต่แม่ชื่อสมคิด
ครับ
ก็เลยมาสองคนเลย
สุขสมคิดครบเลย
ก็เลยเป็นสุขสมคิด
โอ
ก็เลย้มาเป็นชื่อพ่อแม่ไปเลย เอาสิริมงคลหน่อยได้ปะ
ใช่
<laughs> เราทำอะไรต้องมี อะไรไง
ใช่ปุปการี
อ่า
แล้วก็คันนี้พี่ FM18
ครับ
ไปไงมาไงถึงวางเครื่อง 6UZ นะพี่
โอ้โหแต่ก่อนนะแต่ก่อนเครื่องเดิม
เครื่องเดิมเป็นรุ่นอะไรพี่
โบ HO 774
อ๋อ188 185แรง
185แรง เกาะโบทำปั๊ม แต่ก่อนนี่นามดีเซล
โอ้โหกำลังดังเลยนะ
อ๋อนี่นามดีเซลครับเกาะโบทำปั๊ม
ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะพี่
ใช่12 ปีได้มั้ง
โอ้โหไหวเหมือนกันนะ
12 ปีมาปุ๊บมาลากลูกใส่สูงสุดอ่ะ71 ตันเฉพาะเนื้อ
71 ตัน
ใช่
โห
เจ็ด
เกียร์อะไรพี่
เกียร์ HO
สโลกลาง
ใช่สโลกลาง
โห
6 เกียร์นะลูกน้อยอ่ะโหเอาอยู่
เอาเรื่อง แล้วเฟืองท้ายอะไรพี่เฟืองท้าย
คนท้ายเดิม
เดิมเท่าไหร่พี่
คนท้ายเดิมเท่าไหร่ถามเรื่องเดา
พี่ตายเฟืองท้ายเดิมเท่าไหร่พี่
738ครับ 738
738โอ้ เอาเรื่องเลย
เอาเรื่องแต่ปุ๊บไปได้
<laughs> เราเล่นวะนะ
ไปได้ฮะ71 ตันโอ้โหแบบโอ้โหสบาย
โอ้โหลากลูกด้วยนะ
แต่ไปพลาด ไปกลางคืน
พลาดยังไง
แล้วไปน้ำปัดไม่ขึ้นความร้อนขึ้นเนี่ยลูกสูบไหม
เอาเหรอ
เรียบร้อย
โอ้โหก็เลยได้ยกเครื่องใหม่
ยกเครื่องเป็นนั้น ฮุนได
ฮุนได
330
พลังโสมแดง
โอ้โหสุดอันนั้นก็สุดเหมือนกันปั๊มเนี่ยน้ำเหมือนกัน
เหรอ
แรง
โบอะไรพี่โบเดิมไหม
โบเดิมมันเป็นไอ้
อ๋อ
TF08 ตัวนั้นอ่ะเครื่องตัวนั้นเป็น TF08 นะแต่มันแรงมากเลยแล้วก็ร้องหอนที่จังเลยเพราะเลย
ฮะ เหรอ โอ้ เหรอ เหรอ เหรอ
มันติดเครื่องนะซื้อเครื่องมาอย่างนั้นเลย
โอ้แท้ติดเครื่องเลย
มาใส่ปุ๊บแล้วไปทำปั๊มแค่นั้นเอง แรงเลย6 ปี
6 ปี
ทำเข้าเครื่อง
อ้าวเหรอ
ก็เลยยกเนี่ยเลยเป็นอันนี้มาเข้าปีที่3
แล้วตอนที่ว่าเป็นฮุนไดนี่ใช้เกียร์อะไรพี่
เนี่ยไงเกียร์ตัวนี้เลย
อ๋อ
ไอ้หลงยักษ์ที่เขาเรียกไอ้หลงยักษ์อ่ะไอ้หลงนอก
เกียร์ไอ้ลง อ๋อไอ้ลงนอก
ลูกใหญ่หลงลูกใหญ่
สังเกตลูกนะมันจะใหญ่กว่าเฉินหลงบ้านเรา
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
นะเนี่ยดู เนี่ยคือลูกมันจะอ้วนเลยอะนะ มันจะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย
เลยแบงกลายมาเป็น6UZ-3
อื้อหือ
3 ปีแล้ว3
นี่
ปีแล้ว
วางจากที่ไหนมาเนี่ยพี่
จากอู่ช่างมากไอ สิงห์บุรี
อู่ช่างมากสิงห์บุรี
ช่างมากสิงห์บุรี
อืม3 ปีละเครื่องตัวนี้ที่วางมา
3ปี ไม่มีปัญหาอะไรเลย
โอ้โหจบๆเลยเนาะ
จบ และประหยัดพอกับ36ตัวเต็ม
อืม ประหยัดพอกับ36
ใช่
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าในไร่นี่ตัวไหนวิ่งดีกว่ากันเนี่ยพี่
โอ้ต้องตัวนี้ครับ
โอ้โหคือเหมือนว่ารอบช้ากว่าไงพี่
ตัวนี้ มันช้ากว่าตัวไหนติดเนี่ยต้องเอาครับตอนนี้มาเกาะลากขึ้นเลยครับ
อ๋อ เหรอ
โอ้โหแรงแรง
โอ้โหซูโม่เอาอยู่นะ
เอาอยู่
36เนี่ยเฟืองช้าหรือเฟืองเร็วพี่
เร็ว
เฟืองเร็ว
เพิ่งเร็ว
โอ้โห839
839
อืม
อันนี้คือเดิมหมดเลยเนี่ยเพลาข้างไม่เคยเลยนะ
โอ้โหเดิม
เพลาข้างเดิมหมดเลยไม่เคยขาดด้วย
ๆไม่เคยขาด
ไม่ขาดแต่นี่ครับเพลากลาง สองรอบตอนใช้เครื่องอันนั้นอยู่ฮุนได
อ๋อ
แต่เครื่องตัวนี้ก็ยังไม่เคยขาด3 ปีแล้วยังไม่เคยขาด
อืม ที่เพากลางขาดนี่คือเห็นว่าบิดผ้าขาวม้า
โอ้โหพาเป็นผ้าขาวม้าเลย ฝนตกฝนตก
โอ้
ดินยุบบิดเลยครับ <laughs> โอ้โหดินยุบเนี่ยกระทะเลย
อืม ดินยุบแค่ไหนพี่ โอ้โห
กระทะเลย
เอาเรื่องอ่ะ
แต่ออกได้
อืม
รถคีบมาไม่ทันไงเลยบิดเป็นผ้าม้าเลย
โหแต่ว่าตัวเพาไทยยังรอดเนาะ
เอารอด
โอ้โห
รอดพอท้ายรอดเดินหมดเลยไม่เคยและไม่เคยรื้อไม่เคยอะไรเลยนะ
อืมอืม
คันนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่ผม มันตก20 กว่าปี
โอ้
ซื้อรถมือสองมา
อื
ตอนนั้นซื้อมา390,000เอง
ม 39 39เมื่อก่อนก็ถือว่าน่าจะเยอะอยู่นะ
อ่า
ยุคเมื่อก่อนนะ
อ่า
ที่ปีอะ
สามเครื่องอ่ะ
สามเครื่องแล้วนะนี่คือเครื่องตัวที่สาม
เครื่องตัวที่สามแต่ก็น่าจะจบนะ
อืม นะ
ผมว่าโอ้โหไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีจุกจิกอะไรเลย
เพราะว่าตัวขีดสามนี่ส่วนใหญ่ก็จัดนิยมกันมากเลยนะวางเครื่องว่านเรา นิยมมากเลย
ประหยัด
อืม
ประหยัดนะแต่ก่อนผมว่าก็ไม่เปิดใจกับคอมมอนเร็ว
อืม
จนกระทั่งซื้อ36
ครับ
ซื้อมาโอเคโอ้โหมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คนกล่าวหาว่ามันจะหาช่างยากอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อืม อ่าจุกจิกอ่า
เออมันก็ช่างเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
ใช่
โอ้เก่ง มันก็จบอ่ะ
ใช่
ประหยัดกว่าปั๊มสาย
อืม
ถ้าการดูแลรักษามันก็ผมว่ามันก็ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ
อืม
แต่เพียงว่าเราก็ดูลงรถลงอะไรเราให้โล่งไม่มีหนูมีอะไร
สำคัญคือหนูนะการสายไฟ
ใช่ใช่ใช่สายไฟอ่ะมันจะ
อืม เพราะว่าหัวใจของคอมคือระบบสายไฟนี่แหละ
ใช่นั่นแหละแล้วก็มันก็ไม่ยากผมบอกเลยเพราะเดี๋ยวนี้มีช่างกันหมดแล้ว
อืม ใช่ ใช่อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ ครบครันแล้วอ่าประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยูโร6ยังตัดได้สบายอะ
ใช่ อ่า ใช่ <laughs> ช่างเก่งแล้วช่างไทย
<laughs> อืมใช่
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
แล้วก่อนทีแรกพี่ใช้ปั๊มสายกับคอมตัวเนี้ยน้ำมันตะกินต่างกันแค่ไหนพี่ถ้าเกิดว่าเทียบกับฮุนไดอ่ะ
โอ้โห ต่างนะตอนฮุนไดก็ยังกินอยู่100กว่านะ
100กว่า
ตอนนี้เหลือ80 90
โหลดมาเยอะมากเหรอ
90 อ่ะ ถึงฮุนไดตอนนั้นก็ยังเป็น105ลิตร
อืม
ตอนนี้ก็ลงมา90
90 ลิตรโห
แต่ตัวนี้ขับดีแต่มันยังว่าตัวนี้มันเปลืองเร็ว
เพิ่งเร็ว
มันก็กิน80ไงวิ่ง 120โล
อืม อืม
ใส่ของประมาณ50ตัน
อ๋อหลังหนุน120
120กิโล
ทางดำ120โลคือจากไล่ไปโรงงาน
โรงงาน120โล
อืม
คันนี้มันก็กินอยู่80
อืม
คันนี้ก็กิน90แต่ก่อนนะใช้เครื่องนั้นกิน100ขึ้นอย่างเดียว
โอ้โห
ลงมาได้เยอะ
ก็คือเกียร์กับเฟืองท้ายรอบเท่านี้เลย
เท่านี้เลยเท่ากันเลย
โอ้ อ๋อ
แล้วเครื่องตอนนั้นฮุนไดก็ใหญ่อะ 330อะ
อืม อืม
แล้วเครื่องตัวนี้มาก็มัน save ลงมาเยอะ
แต่ว่าเครื่องนี่ออกขวดเลยนะดูแบบน่าจะเป็นเครื่องใหญ่อะดูแล้วอะ
อ่า
อืมน่าจะเป็นแบบพวก 6W อะไรเงี้ย
อ่า
อืมอย่างที่พี่ต่ายว่าเมื่อกี้
แต่เขาเลื่อนอะไรไงเขาไม่ได้เอาเลื่อนไปข้างหน้าไง
อืม
เราไม่ต้องตัดต่อเพลากลางใหม่ไงตอนเราวางอ่ะ
ฟิล ฟิลรถแข่งไงนะ
ใช่ใช่เรา <laughs> ไม่ใช่แล้วเราประหยัดงบ
<laughs> ออก อืมโอ้
<laughs> เราก็ไม่ต้องตัดเพลากลางใหม่ไงแล้วช่างเขาก็ทำงานแค่นั้น
อืม อืม
มันง่าย
แต่ก็แต่กำลังสวยเลยอะ
อ่า
ก็คือกระบะอันนี้ก็คือจะอยู่ตรงหลังนี้พอดีเนาะ
พอดีเละเลย
อืม
พอดีเป๊ะเพราะกระบะตัวนี้มันแค่5 เมตร8
5 เป็น 8
กระบะสั้น
กระบะลูกเดิมเลยไหมเนี่ยพี่
ใช่ลูกเดิมเลยลูกเดิมตั้งแต่ซื้อเขามาเลย
โอ
ก็แต่คันนี้ใส่มากสุดในบ้านนะ
้ เท่าไหร่พี่
เอาคันนี้มันได้มากกว่าทุกคันเลย
เหรอ
กระบะน้อยๆอย่างนี้นะ
อืมจริงเนี่ยพี่มองเตี้ยนะ
แต่ข้างบนมันบานไงหลักมันบานออกมันแบะออก
อ๋อบาน อ๋อ หลักข้างเนี่ยนะ
ใช่
อ
มันเลยได้เยอะไง
๋อ อืม
แล้วลูกตัวนี้คือไม่มีดำเตี้ยโอ้โหใส่ได้เยอะ
อ๋อ
คันนี้ใส่พระเอกของบ้าน
อืมดูเผินเหมือนตัวคอกตัวกระบะจะเตี้ยกว่า
ใช่
อืม
แล้วแคบกว่าพวกนี้ด้วยนะ
แคบกว่าด้วยเหรอ
แต่ไม่รู้เป็นไรใส่ได้เยอะกว่า มันไม่รู้ว่าข้างบนมันบานขึ้นไปอย่างงี้ไงมันถ่างไง
อืม อืม อืม
มันก็เลยได้เยอะ
รถอ้อยเมื่อก่อนนี่ช่วงที่ว่าพีคๆกันนะพี่ใส่กันประมาณกี่เมตรได้ความสูงเนี่ย
โอ้โหมันเกือบ5 เมตรละ4 เมตรกว่าอย่างเงี้ย4
โอ้โห
เมตร 50 4 เมตร 60 คิดดูแล้วก่อนที่ใส่กันเลยนะก็คือโอ้โห30
อืม
ตันเธอนะตัวเดียว
อือหือ
แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหไม่เอาแล้วซ่อมไม่คุ้ม
อืม
ผมว่ามันซ่อมไม่คุ้มอย่างลูกหมากอะ
ครับ
ถ้าใส่เยอะๆอย่างนั้นแบกอย่างนั้นโอ้โหอัดทุกปีเลย
อืม อ่ะทุกปีเลย
ต้องทุกปี
ก็คือวิ่งประมาณ2-3 เดือนเนี่ยติดปุ๊บก็ต้องอนุมัติโอ้โห
อัดเลย แต่ตอนนี้ไม่ผมใส่แค่ตามที่เขากำหนดความสูง
อ่าครับ
3 เมตร 60โอ้สบาย
เห็นว่าหลายปีได้ไม่อนุมัติ
โอ้โห4-5 ปีมั้ง
อือหือ
ตั้งแต่ให้ใส่ต่ำมาไม่ได้อัดเลย
เท่ากับว่ารถเราก็ไม่ค่อยช้ำ
ใช่มันไม่สึกหรอ
อืม
ค่าสึกหรอเราน้อยลง
อืม
มันก็ดีกว่าเราจะไปใส่แบก
ใช่
มัน คิดดูแล้วใส่มันคุ้มกว่ากัน แล้วเครื่องเราก็ได้ประหยัดน้ำมันมาแล้วไง
ใช่
ใช่ไหมเราต้องหันมาประหยัดน้ำมัน แต่อย่างเมื่อก่อนโอ้โหต้องใส่เยอะไปงานไปทีนึงเนี่ย5 วันต้องมีนะเที่ยวหนึ่งอะรอคิวลงอ่ะ
รอคิว โอ้โห5 วันเลยเหรอ
ใช่5 วันเดี๋ยวนี้โอ้โหถ้ามีอ้อยอะไปเช้าบ่ายเพิ่งเหลือได้เที่ยวด้วย
โอ้โหไวกว่าเดิมเลย
เอาเพราะโรงงานเปิดเยอะมากขึ้นไง
อืม
มีทางเลือกให้เราไปได้เยอะ
อืม
มันก็โอเคดีสำหรับชาวไร่
โอ้โหนี่สีหัวนี่อย่างสวยนะ สีหัวนี่ทำนานอย่างพี่
3 ปี
3 ปีแล้ว
พร้อมกับวางเครื่อง
เหรอ
พอวางเครื่องเสร็จก็ไปทำสีหัว
โอ้โห
เขียวมุกทอง
นี่โดนแดดอย่างสวยเลย
เขียวมุกทอง
นี่ ดูท่อเขาเลยเดินมาไหมโคตรโหดอ่ะทุกคน เห็นไหม หม้อลมโปรเฟียชุดใหญ่3หัวยิง นี่ เนี่ยที่
ยังเก่าอยู่ยังเดี๋ยวเก็บกระบะ
อืม
อันนี้โครงการว่าจะเก็บทำกระบะใหม่ไง
อืมเก็บสีกระบะใหม่
ถ้าทำกระบะใหม่ก็ตอนนี้ก็โอ้โหสวยแล้ว
อืม
ยิงทรายนะยิงทรายกระสีให้เลี่ยม
อ่าเก็บสภาพใหม่อาบน้ำใหม่
อาจจะเก็บอันนี้สักหน่อยไง ให้เป็นระเบียบหน่อยหนึ่งไง
หม้อลม อืม
แต่ยังโครงการ
แต่ดู FM18 นี่คัสซีมันใหญ่เลยพี่ อันนี้ดามบนดามล่างนี่พี่ดามเองหรือว่ามาแต่แรก
ไม่มาจากนู่นเลยนะมาจากที่ผมซื้อมา
อ๋อ
ทีแรกอะ
อ๋อแต่แรกเลย
แต่คัสซีก็เริ่มแย่นะ
เหรอ
มันเริ่มแย่เหมือนกัน พวกเนี้ยพวกอันเนี้ยข้างบนอะ
อืม อ๋อตามอายุแล้วพี่เนาะ
หน้าตามอายุโอ้โหรถรุ่นนี้มา30
อืม
กว่าปีแล้วอะ
ใช่
มันอยู่ได้อย่างนี้ก็โอ้โห
ถือว่าใช่คุ้มนะ
ใช่ผมก็พยายามดูแลไว้ไง
อืม อืม
ดูแลให้ทุกคันเนี่ยของก็จะเป็นของพ่อแม่ก็
อืม
ผมก็ดูแลให้หมดอ่ะ
โอ้โห
ดูแลให้หมดล้างเช็ด
เราชมภายในกันภายในชอบมากเลยพี่คือแบบเดิมๆมาพี่
อ๋อมันมีซิ่งนิดนึงติดซิ่งนิดนึง
นี่ <laughs> ติดซิ่งนิดนึงนะ
เบาะยังไม่ได้เปลี่ยนนะจะซื้อมาใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
นี่ อืม นี่
ก็
หัวเดิมเลยนะเนี่ย FM 187 LA เนี่ยเดิมๆเลยนะเนี่ย
ข้างในนี่คือยังไม่ให้เก็บไม่ให้รื้อไงสีเขียวที่จะทำมาบอกไม่ต้องยุ่งข้างในอ่ะ
โหทุกคน อืม โอ้ นี่ไหม เอ๊ะเพดานอันนี้เดิมไหมเพดานหรือว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว
มันน่าจะเปลี่ยนใหม่มาจากเจ้าของเดิมอ่ะ ถ้าเดิมๆมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไหม
อืม น่าจะใช่นะ
เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับข้างๆเนี่ย
อ๋อประมาณนี้เนาะนี่
น่าจะเปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมอ่ะ
แต่ว่าคอนโซลเนี่ยคือเดิมๆไม่นอน
ใช่ครับ
โอ้โหคือแบบสภาพสมบูรณ์มากทุกคน
โอ้โหอันนี้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างไปเลยเนี่ย
โอ้โห
มาแอดมาไม่บอก มาแบบด่วนนะ
แบบจู่โจมเลย นี่ดูข้างบนทุกคนเดี๋ยวขอติดเครื่องหน่อยนะพี่นะ
อะไร
โอ้โห
อันนี้เบิ้ลไม่ตัดนะอันนี้แต่โหแรงแรง
แรงแบบไร้ควัน
นะ
แรงแบบไร้ควันใช่ไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว
ควันไม่มีแล้วแรงเบิ้ลไม่ตัด
นี่พวงมาลัยไหมคอนโซล โอ้เดิมๆเลยนะ หายากขึ้นทุกวันครับ FM 18 FM 17ที่ว่าภายในสวยๆเดิมๆอย่างเงี้ยนะ คือดูแบบเนียนตามากทุกคน หาดูยากขึ้นทุกวัน ภายในสวยจัด เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยครับพี่ หวานเจี๊ยบ เป็นไง
ก่อนก็ได้
ว่าแต่หลายคนน่าจะสงสัยในเมื่อบอดี้เป็น Hino ใช่ไหมพี่
อ่ะ
ทำไมพี่ถึงวางอีซู
มัน
6U
เพราะตอนไปดูอะผมตั้งใจจะวาง P11
อ่า
38
ครับ
5ปลั๊กกล่องบาง
อ๋อ
5ปลั๊กกล่องบางไง
ครับ
ตอนนั้นคิดตอนนี้ไปดูมันสภาพเครื่องมันไม่ได้
อืม
มันไม่สด
ไม่ถูกใจ
มันไม่สดไงก็เลยโอเคก็เลยถามช่างช่างวาง
อืมอืม
6UZ ได้ป่ะช่างบอกโอเคได้เลยง่ายกว่า P11 เพราะ
เหรอ
ไอ้แข้งข้างล่าง ไม่ต้องไปตัดต่อไม่ต้องไปตัดกลับ
อ๋อ อืม
แค่ถอดน็อตแล้วกลับหัวได้เลย
กลับหัวเลยเหรอ
ก็เลยก็จัดเลยบอกเราชอบ 6UZ อยู่แล้วด้วยไงเพราะมันประหยัดน้ำมันไง
อืม ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้จุกจิก
อืม
อย่างผมเคยใช้ 6UZ แล้วอ่ะ
นี่ไงคันนี้นะ
มันก็ไม่ได้จุกจิก
อืม
มันก็โอเคก็เลยเอา
อืม อ๋อเพราะว่า
แล้วมันก็ไม่จุกจิกจริงด้วย3 ปีมาแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ต้องกลัวครับข้ามสายพันธุ์ก็คือข้ามตั้งแต่ฮุนไดละ
ใช่เออไม่กลัวอยู่แล้วรถเราใช้งานรถ
เออ ใช่ไม่ใช่งานนะ
เพราะรถคันนี้ดั้งเดิมไง
อืม
รถคันแรกของบ้านเรายังไงเราก็ เราไม่ปล่อยให้ใครอยู่แล้ว
อ๋อนี่คือคันแรกของบ้านเลย
เออคันแรกของบ้าน
โอ้
เราถึงทำให้เป็นอย่างนี้ไง
อืม
ก็เหลือเก็บรายละเอียดแค่กระบะเนี่ย
โห
เราตอนแรกว่าจะทำปีนี้แหละเลยต้องไปผลักคันนู้นก่อนไง
สุดยอด อ่า
ทำ700ก่อน <laughs> อ่า
อืมโอ้โห นี่นะฮะประมาณนี้ เป็นไงบอกเลยว่าวันนี้นี่มานี่ สุดยอดจริงครับผม เนี่ยฮะ เราได้เห็นนะครับการเอาใจใส่การดูแลรักษานะครับ ถือว่าเป็นการรักใน อาชีพรักในสายงานของตัวเองนี่แหละฮะ นี่ก็เป็นความสุขอีกความสุขหนึ่งนะฮะของการที่ได้ทำงาน อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักเนาะ นั่นแหละฮะ ประมาณนี้ผมโอเคพี่ขอบมากครับผม
อ่า